สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ อี พี ที่ เก้าเก้าศูนย์ กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะแบ่งเอ่อ อี พี ที่ เก้าเก้าศูนย์ ค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่ เก่าๆสวยๆนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นพระชัยค่ะพี่จ๋าพระชัยนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยอุดค่ะ พระชัยเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะใต้ฐานมีรอยอุดนะคะพี่ ความสูงนะคะพี่จ๋า พระชัยเก่าก้นอุดสูงสามนิ้วครึ่งค่ะ แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสองเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ อาจารย์ฟั่นพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ พระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดค่ะพี่จ๋าเหรียญรุ่นแรกค่ะ แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะมาในเลี่ยมค่ะพี่ เนื้อออกเหลืองๆนะคะพี่ ยันหลังมาชัดสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาท หมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นพระผงจันลอยนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมค่ะ พระผงจันลอยนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าสวยเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋า หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นพระผงจันลอยค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋ารบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะ องค์นี้แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขห้าเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋า ปู่สุขวัดโพไซทองก้นอุดผงนะคะพี่ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ ก้นอุดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขที่ห้า หกร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นปู่สุขเช่นกันนะคะพี่จ๋า หลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ ปู่สุขหมายเลขหกค่ะพี่ก้นอุดแบ่งปันหกร้อยบาทหมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพุทธซ้อนหมายเลขเจ็ดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขเจ็ดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋า เนื้อผงคุกลักค่ะพี่เลี่ยมไว้ค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่พระปิดตาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงคุกลักหมายเลขแปดค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขเก้าเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเบี้ยแก้หมายเลขเก้าค่ะ มีรอยจานนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ร่องรอยการจานเก่าสวยเลยนะคะพี่ เบี้ยแก้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อสายสองสี่แปดสองค่ะ หลวงพ่อสายวัดเสือค่ะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสายหมายเลขสิบ เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระผงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋า เป็นพระผงหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทหลวงพ่อพรหมเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวนะคะพี่ เขี้ยวแกะรูปเสือค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการถักลวดไว้ค่ะ มีรอยจานนะคะพี่ เขี้ยวฉ่ำนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะได้มาแบบนี้นะคะพี่ ฉ่ำเลยค่ะพี่จ๋าเนื้อฉ่ำมากค่ะ มีร่องรอยการจานทั้งสองฝั่งนะคะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะ เขี้ยวนะคะพี่จ๋าแม่บ้านวัดขนาดเทียบกับตังเหรียญหนึ่งบาทให้ชมค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นพระปิลันนะคะพี่จ๋าปิลันมาในเลี่ยมค่ะพี่ พระปิลันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะ พระปิลันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าปิลันแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทนะคะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋า สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขสิบสี่ค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นพระสังกัจจายนะคะพี่จ๋าสังกัจจายไม้แกะค่ะพี่ มีรอยจานมานะคะพี่พระสังกัจจายไม้แกะค่ะ อันนี้แกะจากไม้นะคะพี่จ๋ารายละเอียดนี้สวยงามนะคะพี่ เก่าสวยค่ะสังกัจจายไม้แกะค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเทียบขนาดกับตังเหรียญหนึ่งบาทประมาณนี้นะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่อยู่ค่ะหมายเลขสิบหกค่ะเป็นเหรียญโล่พระพรหมมีรอยจานค่ะพี่ เหรียญโล่พระพรหมนะคะพี่จ๋าเหรียญออกสีทองค่ะ มีร่องรอยการจานด้านหลังนะคะพี่ หมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทิมมาแบบนี้มีรอยจานเก่าๆเลยค่ะพี่ ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะ มีเป็นตอกโค้ดศาลานะคะพี่ นี่ค่ะมีเป็นโค้ดเลขสามโค้ดศาลาค่ะ ด้านในนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มีตะกรุดนะคะพี่อันนี้แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่หกร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะสิบแปดนะคะพี่เป็นพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พระผงจันลอยค่ะพี่หลวงปู่ทิมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ พระผงจันลอยมาในเลี่ยมค่ะ แบ่งปันหกร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญเจริญพรล่างค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้าค่ะยี่สิบค่ะพี่จ๋ายี่สิบเป็นเอ่อเหรียญชินราชอินโดจีนนะคะพี่ นี่ค่ะ เหรียญชินราชอินโดจีนเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ฐานแซมเก่าสวยเลยค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่ เป็นพิมพ์ฐานแซมเก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ หกร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบสามเป็นวัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าวัดเกตค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋ามีบินมุมล่างมาแบบนี้ค่ะ พระสมเด็จหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋ายี่สิบสี่ หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระกุเนื้อดินค่ะพี่จ๋า กรุเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระกุค่ะ นี่เลยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าพระกุเนื้อดินค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นจิ้ง เอ่อ เป็นตุ๊กแกค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคลืนนะคะ หลวงพ่อ เอ่อ คลืนค่ะพี่ วัดสังโฆค่ะ มีรอยจานค่ะพี่จ๋า แม่บ้านอ่านผิดยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ ตุ๊กแกหลวงพ่อคลืนนะคะพี่จ๋า วัดสังโฆค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่จ๋า มีปิดทองค่ะพี่ มีรอยจานทั้งสองฝั่งนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ ตุ๊กแกนะคะพี่จ๋าความยาวตั้งแต่หางล่าง ยันข้างบนประมาณหกนิ้วเจ็ดนิ้วกว่าๆค่ะพี่เจ็ดนิ้วเกือบครึ่งค่ะ อันนี้แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอ จบคลิป อี พี ที่ เก้าเก้าศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า